เครื่องผลิตออกซิเจนยี่ห้อ Kroeber รุ่น Kroeber O2 ค่ะ โดยความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ จะสามารถปรับอัตราการไหลของออกซิเจนได้สูงสุด 6 ลิตรต่อนาทีค่ะ ซึ่งความละเอียดและความแม่นยำนะคะ สามารถปรับความละเอียดได้ 3 ระดับค่ะ ซึ่งถือว่ามีความละเอียดที่ค่อนข้างสูงค่ะ ความเข้มข้นของออกซิเจนนะคะ สามารถผลิตได้สูงสุด 93 บวกลบ 3% ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระดับเสียงการทำงานค่ะ ซึ่งระดับเสียงนะคะจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างเงียบค่ะ เมื่อเครื่องเปิดใช้งานแล้ว จะมีความดังไม่เกิน 35 เดซิเบลค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะใช้งานกับไฟบ้านเป็นหลักค่ะ ซึ่งถูกออกแบบมาแบบพิเศษนะคะทำให้มีความประหยัดไฟค่อนข้างสูงค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ อย่างแรกค่ะ คือสายออกซิเจน cannula หรือเรียกว่าสายให้ออกซิเจนชนิดเสียบจมูกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อต่อป้องกันไฟหรือว่า Fire Safe ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเรียกว่าออกซิเจน connector ค่ะ เมื่อต่อกับเครื่องแล้วเนี่ยจะกลายเป็นช่องทางออกของแก๊สออกซิเจนค่ะ หรือเรียกว่าออกซิเจน outlet ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำกลั่นทางการแพทย์หรือเราเรียกว่า Sterile Water ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ โดยขั้นตอนแรกให้ทำการเติมน้ำ Sterile Water เข้าไปในกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีน้ำ Sterile Water นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำดื่มต้มสุกพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ โดยการเติมนะคะ จะต้องเติมน้ำให้อยู่ระหว่างเส้น max กับเส้น min ค่ะ จากนั้นทำการปิดฝากระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ และทำการเช็คว่าไม่มีการปีนเกลียวของฝากระปุกน้ำเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการต่อออกซิเจน connector นะคะ เข้ากับตัวเครื่องค่ะ จากนั้นทำการหมุนข้อต่อนะคะ แล้วก็ใช้ประแจค่ะ ในการทำไขให้มันแน่นขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเมื่อแน่ใจแล้วว่าตัวออกซิเจน connector นะคะ ไขแน่นแล้ว ให้ทำการต่อกระปุกน้ำเข้ากับออกซิเจน outlet ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อแน่ใจว่ากระปุกน้ำให้ความชื้นนั้นต่อแน่นแล้วนะคะ ให้ทำการต่อ connecting tube ค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนอีกปลายสายของ connecting tube ให้ต่อกับข้อต่อกันไฟหรือ fire safe ค่ะ ส่วนอีกด้านของ fire safe นะคะ ให้ทำการต่อกับ oxygen cannula ค่ะ จากนั้นให้ทำการสวมใส่ออกซิเจนแคนนูล่ากับผู้ป่วยได้เลยค่ะ แล้วก็ปรับอัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ ตามที่แพทย์แนะนำค่ะ
Wow.
ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรับอัตราการไหลของเครื่องนะคะ ขั้นตอนแรกให้ทำการกดปุ่มนี้ค่ะ เพื่อทำการเปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องขึ้นแล้วนะคะ หน้าจอจะแสดงอัตราการไหลค่ะ โดยอยู่ที่ 0.0 ลิตรต่อนาทีนะคะ โดยบรรทัดล่างเนี่ยจะเป็นช่องของจำนวนชั่วโมงการทำงานของเครื่องสะสมค่ะ ซึ่งจำนวนชั่วโมงนี้เนี่ยจะไม่สามารถลบหรือว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าหากต้องการปรับอัตราการไหลของเครื่องเนี่ย ให้ทำการกดปุ่มนี้ค้าง จนได้ยินสัญญาณ 1 ครั้ง หรือว่าสังเกตว่าหน้าจอเนี่ยมีการกระพริบเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ จากนั้นให้ทำการปรับอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำค่ะ โดยความละเอียดของอัตราการไหลอยู่ที่ 0.1 ตั้งแต่ 1 ลิตรจนถึง 3 ลิตรค่ะ และในช่วง 3-4 ลิตรนั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ 0.2 ค่ะ ในส่วนของ 4-6 ลิตร จะมีความละเอียดอยู่ที่ 0.5 ค่ะ เมื่อได้อัตราการไหลที่ต้องการแล้วให้ทำการกดปุ่มอีกครั้งเพื่อยืนยันค่ะ จากนั้นเครื่องจะทำการปรับอัตราการไหลให้ได้ดังค่าที่เราตั้งไว้ค่ะ ค่ะ โดยแผงควบคุมและหน้าจอของเครื่องจะอยู่ด้านบนของเครื่องนะคะ โดยประกอบไปด้วยปุ่ม 2 ปุ่ม โดยปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องค่ะ ส่วนปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มสำหรับกดและหมุนเพื่อปรับอัตราการไหล โดยมีหน้าจออยู่ระหว่างกลางทั้ง2ปุ่มนี้นะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ของหน้าจอนะคะ จากแถบด้านซ้ายอันแรกคือสัญลักษณ์ O2 ค่ะ แสดงถึงความเข้มข้นออกซิเจนที่ต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสัญลักษณ์รูปปลั๊กไฟ จะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการไม่มีไฟเข้าเครื่อง ไฟดับหรือไฟตก ไฟกระชากค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปประหลอดนะคะ แสดงถึงอุณหภูมิค่ะ เป็นการแจ้งเตือนว่าตัวเครื่องนั้นมีอุณหภูมิสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะของแถบด้านซ้ายคือรูปสามเหลี่ยมค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์การแจ้งเตือนเกี่ยวกับความผิดปกติของตัวเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของด้านแถบขวาค่ะ สัญลักษณ์แรกจะเป็นรูปกระดิ่งที่ถูกกากบาททับนะคะ จะแสดงถึงการปิดแจ้งเตือนชั่วคราวค่ะ ในรูปแบบเสียง ส่วนสัญลักษณ์ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์เชื่อมต่อ USB ค่ะ จะใช้สำหรับเพื่อแสดงว่ามีการเชื่อมต่อ USB สำหรับเพื่อ service นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูแลรักษาความสะอาดเครื่องผลิตออกซิเจนและอุปกรณ์ค่ะ เริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ คือสายออกซิเจนแคนนูล่าควรเปลี่ยนเมื่อพบว่าสายมีการเสื่อมสภาพหรือไม่สามารถใช้งานได้ หรือว่าสังเกตง่ายๆค่ะ คือสายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ต่อไปคือกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ ควรเปลี่ยนน้ำในกระปุกทุกๆวันนะคะ หรือว่าถ้าต้องการทำความสะอาดเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นน้ำเปล่า ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไส้กรองของตัวเครื่องค่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ โดยไส้กรองของตัวเครื่องนี้นะคะ จะเป็นแบบ HEPA filter ค่ะ ไม่สามารถทำความสะอาด หรือว่าซักล้างได้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นชิ้นใหม่ค่ะ ควรเปลี่ยนเมื่อพบว่าไส้กรองน่ะเสื่อมคุณภาพหรือว่าทุกๆ 6 เดือนค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการดูแลไส้กรองแบบหยาบนะคะ โดยไส้กรองแบบหยาบจะอยู่หลังตัวเครื่องค่ะ ให้ทำการถอดฝาครอบออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยดึงไส้กรองแบบหยาบออกมาทำความสะอาดค่ะ ตากลมให้แห้ง จากนั้นนำกลับมาใส่ไว้ที่เดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ